เล่นต่อได้หนึ่ง
ครับเล่นเลยลูก โอ้ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเอาไหม ตุนตัง ลุกขึ้นรีบเจ็บขา เอามือเท้าสิลูก เอามือเท้าด้วย ไปเลย ไปทางนู้นตุนตังทางนู้น ตุนตังครับ ตุนตังครับ มันไปทางนู้นลูก นั่นแหละไปทางนั้น
Titta Tuntang åker skridskor, vad du ser vad duktig han är. นี่ขนาดเป็นครั้งแรกนะปีนี้
ไม่อยากหยุดเล่นจะเล่นต่อจะเล่นต่อลงรถแล้วลงบ๊อบแล้วป่ะปะ พี่ตังเก่งมากพี่ตัง come ที่มาม่า come Jätteduktig Kom
Ja, isen, man
เห็นไหม
jätteförsiktig på
รู้จักเลี้ยวแล้วนะ เขารู้แล้วต้องเลี้ยวยังไงนะ ป๊าป๊าเขารู้แล้วนะว่าเขาต้องเลี้ยวยังไง
Jajamän, vad duktig du är Tuntang, jättebra.
วาซาบิ <laughs> น่าเลี้ยวได้แล้วเห็นไหมรู้แล้วใช่ไหมว่าเลี้ยวยังไงลูก เก่งมากเลยเดี๋ยวแม่ซื้อหมวกให้ใหม่หมวกมันใหญ่ไป มันไปทางป๊าป๊าไปทางป๊าป๊าแล้วก็อ้อมมาหาหมามา ไป go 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 โอ้ย เหนื่อยยังลูก
ยังไม่เหนื่อย
โอเคเล่นต่อยังไม่เหนื่อยก็เล่นเล่นจนเก่งเล่นจนวิ่งได้เลย
ไม่อยากที่จะโยก
สวัสดีทิตยอก เฮ้ย
Nu du tittar nästan fotbollen här Det är ingen snöberg du kan sätta dig på. Här borta finns det ju snö här. Jag går dit försiktigt, det är ganska halkigt här.
Sverige.
Ja.
สวิยาทิตยอก
Titta jag, titta på mig.
ทิตยอก
Titta på mig, titta på mig.
ระวังชนน้องนะลูก ระวังล้มใส่น้อง ถ้าหนูจะล้มหนูล้มคนเดียวหนูไม่ไปจับน้องนะครับเดี๋ยวน้องล้มด้วย อ้าว ถ้าหนูจะล้มหนูปล่อยให้ตัวเองล้มหนูไม่ต้องไปจับน้องเดี๋ยวน้องล้มด้วยลูก <laughs> ชัดเจน มีขี้หมาไหมพ่อ
Ja.
กินนะ
ในไทยวีดีโอดีมากเลยนะฝั่งนู้นนะฉันก็ยืนกินหิมะ
ด่า จะตังลุกขึ้น โอ้ เก่งมากลูก วิ่งหนีสิ
ล้มเลย
จุดจัดบินกินหิมะแล้วนะ จัดบิน อร่อยไหมลูกอ๋อโกใหญ่เลยป๊าป๊าสกปรกนะ
ไม่ใช่กระป๋อง
เดี๋ยวก็ท้องเสีย <laughs> ตุนตังมาหามามา จุ่ม
Du håller på bobben igen.
เดี๋ยวนะเขาเลี้ยวใช่ไหม
Okej.
รู้จักว่าจะเลี้ยวไงแล้วนะรู้จักหันตีนเห็นไหมป๊าป๊า นะ
Va?
รู้จักว่าจะทำให้มันเลี้ยวยังไงฮะจากหันตีนเห็นไหม หัด
Bravo, bravo,
บราโวเห็นไหม ขนาดวันแรกกันเนี่ย
bravo!
วันแรกของปีที่สอง เก่งมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวก็วิ่งได้แล้วพรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้วเนี่ย <laughs> เก่งกว่าแม่อีกแม่ไม่กล้าเล่นเลย วินเซนเขาปวดขา จะเล่นจะเล่นเขาจะเล่นบุ๊บ
Nej. Ska du åka? Åka bobben? Nej. Sitt där då. Hörru.
ตุนตังไม่ต้องไปใกล้น้องนะลูกเดี๋ยวไปล้มใส่ น้อง
Du måste sitta ordentligt och hålla i ratten om du ska åka på isen.
ครับตุน ตังเล่นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวหนูล้มใส่น้องเดี๋ยวน้อง ก็เจ็บด้วยลูกไม่เอา
Nej, håll i här. Japp, japp. Japp. Nej. Ska jag sitta med dig? Här då. En.
ป๊าป๊าเก่งมากเลยนะฮะ แบบรู้สเต็ปเลยนะรู้ว่าจะต้องทำไงเดี๋ยวก็วิ่งได้เลยเนี่ยกำลังยืนได้
Ja.
Vad bra Tuntan.
ต้องซื้อหมวกใหม่เดี๋ยวไปหาดูหมวกให้ใหม่
Ja.
อันนี้ไว้ให้แม่ใช้ก็ได้
Ja.
เดี๋ยวโตแล้วค่อยใช้
ซื้อหมวกฮอกกี้จริงๆเลยนะ
เออเพราะว่าซื้อหมวกแล้วปีนหนูใส่ไม่ได้น้องก็ใส่ได้ไงลูก
Ja, köp en riktig hockeyhjälm istället. Ska vi byta?
เดี๋ยวไป ซื้อหมวกให้ใหม่
Vill du ta av skridskorna?
ถ้าหนูตั้งใจเดี๋ยวแม่ ซื้อหมวกให้ใหม่
Ta mig. ใส่รองเท้าธรรมดาไหม
ยังไม่พอไม่เลิก
ฮะ
จะเล่นอีก
ยังไม่อยากเลิกเหรอ
ใช่ยังไม่พอ
ฮะโอเค
ยังไม่เลิกเล่นไปต่อ
Ja.
เชื่อ
Gå och hämta hockeyklubban. Tuntan, my hockey.
ไปแฮมตามไม้เขากี่
Där. Hämta hockeyklubban.
เนี่ยเริ่มได้เลยเห็นไหม เริ่มรู้ว่าจะต้องไปยังไงถึงจะไปได้
เลี้ยวได้ด้วย
เออ
เออเออเออ Nej, titta vad han är duktig Tuntang, ser du?
เอาไม้ฮอกกี้มาห้ามมาให้ได้ ถือว่าภารกิจ
Titta vad duktig han är, ser du?
สำเร็จ
Va?
เอาให้ได้ เอาไม้ฮอกกี้มาให้ได้
Oj. Vill du gå och titta? Men det är jättehalkigt där, Jasmin. Det går inte. Det går inte. Då måste du sitta på bobben.
อ่าเก่ง
Ska vi göra det? Ska vi gå dit? Sitt då. Sitt ner då.
เยอะ เล่นเลย
Sitt ner. Håll i den där då. Ja, nej. Nej, nej.
นักฮอกกี้นะพ่อ
Nej.
อนาคต
Eller. Inte gå här, Jasmin. Det är is här, det går inte. Du måste sitta på den här om du vill åka.
เก่งมากลูก เก่งมากตามไปตีไหม ไปตีให้เข้าโกลี่ไป ป๊าป๊าดูป๊าป๊า
Skjut då.
ชุด
Nej.
โอ้ยไม่ต้องชุดมาทางน้องสิลูก
Nej, man, det är första gången någon.
เออ
Första gången i vinter.
ชุดไปทางคนอื่นอย่าชุดไปทางน้องเดี๋ยวโดนน้องเออชุดไปทางโกลี่นู่นน่ะ เอาเออ
Ja, snyggt. เก่งนะ
เดี๋ยว
Jätteduktig.
เอาไหม
Vill du hoppa
จับไม้สองมือสิลูก จับไม้สองมือ <laughs>
Ska du gå upp i snön igen? Ja. Där borta är det.
ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนไงเดี๋ยว ค่อยไปเอา
Det är mycket hundkiss. Man måste vara försiktig med.
มันเก่งเว้ย
Titta vad Tultang ska se. Wow. Men det är ju kvinnan.
เออ เอาตีผิด <laughs> ว้าวเกือบเข้าแล้วโอ้ตายกู
Ja,
<laughs> เอาใหม่
Den gick nästan i mål.